คลิปนี้จะเป็นการทำใบเสร็จรับเงินนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่ขีดสามขีดครับ แล้วก็เลือกใบแจ้งหนี้นะครับ จะเป็นการทำใบเสร็จรับเงินจากใบแจ้งหนี้นะครับ กดค้างที่ใบแจ้งหนี้ครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะครับ สร้างใบเสร็จรับเงินครับ แล้วก็ไปไปเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนวันที่นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกข้างบนครับ แล้วก็สามารถพรีวิวเอกสารดูได้ครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็นใบแจ้งหนี้ครับ ใบเสร็จรับเงินไปที่ขีดสามขีดครับ ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็พรีวิวเอกสารครับ จบการนำเสนอครับ